สวัสดีครับพี่แหม่มพี่ฝนครับตอนนี้ผมอยู่ที่กองถ่ายละครเรื่องกามเทพจำแลงครับหนึ่งในซีรีส์ The Cupid บริษัทรักอุตลุดนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสุดท้ายที่เปิดกล้องของซีรีส์ชุดนี้ครับแล้ววันนี้เนี่ยนะครับก็เป็น ครั้งแรกที่พระนางนะครับอเล็กธีรเดชแล้วก็ปรางกัญญ์ณรัณจะมาพบกันครั้งแรกพวกเขาต้องมีการจูนปรับตัวกันยังไงเห็นวันนี้นะครับมาถ่ายทำกันในเครื่องบินทีมงานไม่ได้เหมาเครื่องบินทั้งลำมาเปิดกล้องนะครับแต่ว่าที่นี่คือห้องเรียนการบินในมหาวิทยาลัยครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเนียนๆนะครับแอบไปพูดคุยกับนักแสดงก่อนเขาเข้าฉากกันดีกว่าครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้แอบหลับกันในเครื่องบินเลยทีเดียวโอ้โหอากาศเย็นมากวันนี้
บทอยู่ครับก็คือ
สร้างภาพมากอะ
เปิดกล้องวันแน่เปิดกล้องกันวันแรกนี่เราบินไปที่ไหนครับวันนี้
บิน
รู้เรื่องปะเนี่ยอ่านบทปะเนี่ยไหนบอกอ่านบทอยู่ไงไปไหนวันเนี้ยในเรื่องไปไหน
ไม่ก็ไม่ได้บินจริง ไปทะเล ไปทะเลกันครับผม
ไปภูเก็ต
ภูเก็ตคือทะเลปะล่ะ
ก็ถามว่าไปไหนเขาถามว่าไปไหน
เปิดกล้องวันแรกนี่เป็นฉากทะเลาะกันเลยฮะดราม่าเลยป้าวันนี้
จริงแล้วถ้าเกิดดูตาม ซีนวันนี้ที่มีถ่ายนะฮะอะไรวันนี้อะไรมาเป็นตัวประกอบอีกแล้วครับผม ใช่เพราะวันนี้มา2ซีนครับผม 2ซีนสั้นๆแล้วก็ไปแล้วจะมีผู้ชายอีกหนึ่งคนครับผมมามีถ่ายประมาณ11ซีนอเล็กมี2ซีนครับผมแต่ว่าก็2ซีนก็ตั้งใจครับเพราะว่านี้ก็มา
ใช่ไม่ใช่พระเอก
ตั้งใจอ่านบทอยู่รอเข้าฉากแต่ว่าปรางเนี่ยนอนหลับเมื่อกี้พักผ่อนเมื่อคืนนอนดึกดูบอลเมื่อคืนดูบอลฝรั่งเศสเยอรมัน
ยังไม่รู้เลยว่าในเรื่องจะไปไหน
เชียร์ทีมไหนปัง
โอ้ยหนูเชียร์โปรตุเกสค่ะ
โอเคเราไม่พูดเรื่องบอลกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวจะเคืองกันเปล่าๆแต่ว่าต้องบอกว่าพี่เล็กเนี่ยแม้ว่าจะมานิดเดียวแต่ว่าทำการบ้านมาดีมาก character เรื่องนี้เป็นหนุ่มเจ้าชู้ด้วย
ใช่ นี่คือการบ้านไม่ทำมาทำที่นี่
นี่ไม่ใช่บทของตัวเองเลยดูชื่อของใครก็ไม่รู้เนี่ย
ครับตั้งใจมากครับผมเควินวันนี้
เห็นว่า character เรื่องนี้เป็นหนุ่มเป็นนักธุรกิจหนุ่มเจ้าชู้ใช่ไหมปรางของพี่อเล็ก
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงฮะเขา
ไม่
เพิ่งเริ่มเข้าฉากตอนซ้อมคิวกันนี่ inner มาแล้วยัง
inner มาเล่นดีอยู่แล้วนะถ้าบทแบบเนี้ย
ใช่ไหมฮะพี่เล็ก
บทแบบจริงๆจังๆใช่ไหม <laughs> หรืออะไรหรือบทเจ้าชู้
บทเจ้าชู้
บทเจ้าชู้เนี่ยฝึกเยอะเมื่อกี้ train เยอะเลยเมื่อกี้ครูต้องมีครู acting coach คอยมาแบบ บิวให้แบบ
ให้ลดลงหน่อย
inner ให้เป็นเจ้าชู้
ให้ลดลง
ลดลงหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่าของปรางเองก็ต้องมี character ที่ฉีกไปเหมือนกันเรื่องนี้
ก็ไม่ยาก
เห็นเขาบอกว่าเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแม่ชี
เพราะปกติหนูก็จิตใจดีอยู่แล้วนะคะบริสุทธิ์งดงาม
ใช่ไหม
อะไรจริงอะไรไม่จริงทุกคนก็น่าจะรู้แล้วครับดูจากหน้าตาแล้ว
ก็ดูหน้าดิเขาก็ต้องรู้ไงใครเขาเชื่องั้นแหละฟังเล่นบท
เดี๋ยวอันนี้เป็นพระนางกันจริงๆใช่ไหมฮะต้องคู่กันจริงๆใช่ไหมเรื่องนี้ต้องรักกันใช่ไหมฮะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ ก็มันก็เป็นเงี้ยจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า คนละขั้วกันแต่ว่าสุดท้ายจะลงเอยเป็นยังไงเนี่ยยังไงก็มัน
คนจะได้ลุ้นไง
เราก็ต้องติดตามใช่
เออถ้ามาสวีทกันคนก็แบบเอ้ยไม่ลุ้นอืม
อืม
แต่ต้องบอกว่าสองคนนี้เคยเจอกันโฉบๆมาก่อนในละครแต่ว่ายังไม่เคยเล่นด้วยกันแบบจริงๆจังๆเลยเรื่องนี้ครั้งแรกเวลาเจอกันต้องมีการปรับตัวจูนเข้าหากันยังไงบ้าง
ชอบคำว่าโฉบโฉบมากเลย โฉบโฉบเหมือนแบบรู้สึกเป็นนกอินทรีอะ อะไรนะคำถามคืออะไรนะครับ
ต้องปรับตัวต้องจูนเข้าหากันยังไงบ้าง
ต้องปรับตัวไหมเราเนี่ย
ครับผม
ปรับตัวไหมก็ไม่ครับเพราะด้วยความที่รู้จักกันสนิทกันอยู่แล้วปรับมา
ดีใจไหมคะ
นิดนิดนึงนะนิดสนิทนิดนึง
ดีใจไหม
ก็ต้องปรับตัวเขาถามเรื่องปรับตัวอยู่ <laughs> ต้องปรับตัวบ้างครับเพราะว่าบางทีความสนิทมันอาจจะทำให้แบบ
แบบอะไร
เหมือนเล่นเล่นกันเยอะเกินไปเวลาเราทำงานเราต้องตั้งใจอย่างเนี้ย
จริงจัง
พอซ้อมเสร็จปุ๊บก็หลับ เราพอซ้อมเสร็จเราก็แบบทบทวน ถึงจะ
จริงเหรอแอบหลับจริงเหรอปราง
เห็นความแตกต่างของการทำงานนอกจาก character ที่แตกต่างแล้ววิธีการทำงานก็ยังแตกต่างกันอีกด้วย
ปัง คือในเรื่องอ่ะบางเป็นคนแบบธรรมะธรรมโมบางต้องทำสมาธิอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ปังก็ได้ทำสมาธิด้วย
เมื่อกี้หลับ น้ำลายจะไหลเมื่อกี้ช่างหน้าเข้ามาซับ น้ำลาย
ปังต้องทำสมาธิอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เข้ากับบทเพราะฉะนั้นมันก็ถูกต้องแล้วส่วนเล็กเนี่ย
ถามตากล้องหรือทีมงานหน่อยเมื่อกี้ปังหลับ
ที่แบบว่าไม่ได้อ่านบทมาก็เลยต้องอ่านบทหน้าฉากปกติบางมาหน้าฉากบางไม่ถือบทอยู่แล้วค่ะ
เล็กไม่อ่านบทอยู่แล้วเพราะว่าฉากนี้เลยพูดแค่ขอบคุณครับแค่นั้นเอง
แล้วถือทำไม
แสดงว่าฝึกฝนฝีมือมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะเจอพี่อเล็กแกล้งในกองนี้รับมือได้
ชิลมากกลัวที่ไหน
เอาเป็นว่าต้องลองดูกันนะสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับกามเทพจำแลงนะจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เป็นการเปิดกล้องครั้งแรกเลยและเดี๋ยวคิวต่อไปเราจะตามมาอัปเดตมาเกาะติดให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้กลับไปที่สตูดิโอก่อนได้เลยครับพี่แหม่มพี่ฝนครับ
นี่เดี๋ยวจะมาอีกเหรอครับ
ต้องมาอีกครับมาเรื่อยๆครับ
จะมาอีกเหรอครับ
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาอีกสิคะอเล็กแหมสนุกสนุกแบบนี้ละครนะคะแต่อเล็กพูดแค่ขอบคุณค่ะจริงๆเหรอ
ค่ะ ดูแล้ว ดูแล้วนี่ไม่ต้องจูนอะไรกันเลยนะคะเคมีเข้ากันค่ะ
ดูสนิทสนมก็เป็นคู่กัดกันใช่ไหมคะเรื่องนี้
ค่ะ อยากเห็นจริงๆนะคะเบื้องหน้าเป็นยังไงนะคะ
อยากเห็นตอนอเล็กพูดฉากเยอะๆเหมือนกัน